สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ จะขึ้นบันไดสู่สวรรค์ด้วยตนเองดี หรือจะขึ้นลิฟท์พระเยซูคริสต์ ขึ้นอยู่กับท่านตัดสินใจ ในพระธรรมโรมบทที่ สาม ข้อที่ ยี่สิบ ได้บอกว่า ฉะนั้นไม่มีใครได้ชื่อว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยการรักษาบทบัญญัติ บทบัญญัติเพียงแต่ทำให้เรารู้ตัวว่ามีบาป พระเยซูตรัสว่า ผู้ใดแบกภาระหนักและเหน็ดเหนื่อย จงมาหาเรา เราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุข ไม่มีใครไปถึงสวรรค์ของพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หก พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ สอง ข้อที่ สี่ถึงหก ได้บอกว่า แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ แม้ในขณะที่วิญญาณเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษจากคำสาปแช่งโดยพระคุณ และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมาบังเกิดใหม่กับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ โจรบนไม้กางเขนที่ถูกตรึงข้างๆพระเยซูเป็นตัวอย่างที่ดี เปิดใจยอมรับพระเยซูไม่กี่นาทีก่อนสิ้นลมหายใจเท่านั้น ก็ได้รับความรอดเข้าสู่สวรรค์แล้ว แค่เปิดใจยอมรับพระเยซูว่าเป็นผู้ที่จะช่วยให้รอดเข้าสู่สวรรค์ได้เท่านั้น ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกเลย ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม ได้บอกว่า ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิฤทธิเดชให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือเป็นบุตรที่ไม่ได้เกิดจากการสืบเชื้อสายตามธรรมชาติ หรือจากการตัดสินใจของมนุษย์ หรือจากเจตจำนงของสามี แต่เกิดจากพระเจ้า อย่างพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงเก้าได้บอกว่า เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้า ที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่ให้มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีของตัวเองในความรอดของตนได้ โยนหินขึ้นฟ้า หินตกลงมาทุกทีฉันใด เปิดใจยอมรับพระเยซูคริสต์ได้ชีวิตนิรันดร์เข้าอยู่ในสวรรค์ทันทีฉันนั้น พระเจ้าอวยพรครับ